เออเตียบสร้างไม่ไอ้นี่ฮะ
เพื่อนผมไม่กันเพื่อน
กับหน้ากับหลังมั่งจังเลยไม่น้อยกว่า
นี่นี่วันวันนี้คือ เดี๋ยวเราต้องไปประชุมไอ้นี่คือนึ่งอันนี้ให้มาวันนี้เอาเดี๋ยวคือเนี่ย แรงส่วนกลางก่อน
นั่นเลยใบคาแค่กุ้ง
ไม่ไม่นี่ร้านทำได้เลยนะ
ใบคาก็
ไม่